มาครับทุกคนมากินยำวุ้นเส้นกันนะครับทุกคนสวัสดีครับกินง่ายรายวันนะครับวันนี้กินยำวุ้นเส้นทำเองวุ้นเส้นแบบเหนียวหนุบหนับนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะครับว่าเป็นแบบไหนแบบไหนซื้อที่ไหนเป็นวุ้นเส้นแบบกิโลอะทุกคน อืม จะมันเหนียวนุ่มดีมาก อืม ใส่ลูกชิ้นใส่หมูยอใส่ปูอัดครับ มาเด้อกินน้ำกัน อืมอวดวุ้นเส้นอีกละ <laughs> อืม มาเป็นถุงแบบนี้เลยครับ ถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ย วุ้นเส้นหมูกระทะวุ้นเส้นเหนียวนุ่มหนับอะไรเงี้ยอืม อร่อยครับ ใส่หมูสับรวนลงไปด้วย มันจะแบบ มีความฉ่ำของน้ำมากยิ่งขึ้นครับ หมูยอเป็นหมูยอหนังของอุบล จะมีหนังเคี้ยวกรึบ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 แบบทุกคน แต่วุ้นเส้นกินดีจริง มะเขือเทศราชินี เป็นมะเขือเทศชนิดเดียวที่กี้กินได้นอกนั้นจะมันจะเลี่ยน แต่ว่าราชินีมันจะกรอบๆอืม อร่อยมาก ยำเองแซ่บเอง นักเลงพอ แต่วุ้นเส้นพวกเนี้ยเขาจะอืดเร็วหน่อยครับทุกคน ถ้าเราทำแล้วกินเลยได้ แต่ถ้าเกิดว่าทำแบบค้างไว้แบบว่าทำจัดเลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมาะสมนะครับ อืม เหมาะสำหรับทำปุ๊บทานปั๊บอย่างเงี้ยครับ พวกกี้กับเพื่อนจะเรียกว่าเป็นแบบ วุ้นเส้นแบบแป้งเยอะหน่อยถั่วเขียวน้อยหน่อยอย่างเงี้ยครับ เขาจะแบบใส่ไว ต้มแป๊บเดียวใส่แบบ เหนียวนุ่มหนึบหนับครับ เอาไว้กินกับพวกหมูกระทะกินตักตักขึ้นมาทานปุ๊บอย่างเงี้ยยำอย่างเงี้ยได้ครับ อืม แต่จัดเลี้ยงไม่ได้นะครับ <laughs> ทำกินกันแบบว่าเป็นสิบยี่สิบคนอืด แต่ถ้าใส่ไม่เยอะก็ไม่น่าจะอืดทุกคน แต่ว่า เวลากี้กินยำวุ้นเส้นก็จะใส่วุ้นเส้นเป็นหลักเยอะๆอย่างเงี้ย อืม วุ้นเส้นจะหมดละ อันนี้แครอทนะฮะ เบบี้แครอท จะหอมหอม กรอบทานง่ายเด็กๆทานได้นะครับลูกน้องๆทุกคน น้องๆวาสาน น้องๆเด็กๆที่มาดูกี้เนี่ยก็คืออายุเท่าเป็นลูกกี้ได้ <laughs> เรียกพ่อเรียกลุงได้ อืมอร่อยมากเลยนะ อร่อยทุกวันอ่ะ อืมกับพวกผักต่างๆนะทุกคนที่ใส่ลงไปในยำ อืม ลูกชิ้นแดง คือมีอะไรในตู้เย็นก็ใส่มา อืมอืม ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวอันนี้ไปเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราเดินต่อ